โอเคครับผมไขวะเนี่ยไอรอนแมนภาคสนิมเกาะนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับใน map เอ่อ Nightmare School นะครับผม ใช่ปะวะ ใช่แหละ เฮ้ยสวัสดี my friends ไม่รู้ใคร my friend ไว้ก่อนนะครับผมโอ้ย เสียงมันหลับ นี่มันไอรอนแมนนี่ มาร์กอะไรวะเนี่ย มันน่าจะมาร์ก marker วะ I will no escape นะมิสเตอร์ฉันจะไม่หนีมิสเตอร์ที่อะไรเนี่ย Nightmare ฝันร้ายเหรอ โอเค อ่ะ ไปดีกว่าป่ะอุ้ยนี่ไงไอรอนแมนไล่เรา <laughs> จะไปไหนนี่โมคาร์ดยังไม่เลิกเลยนะ <laughs> มันพูดประมาณนี้นะเฮ้ยขอโทษครับ คุณโทนี่สตาร์คคือไปทางนี้ดีกว่าอุ้ยคุณโทนี่ คุณโทนี่ เอาใหม่ คุณโทนี่สตาร์คผมไม่รู้ทาง มาดิคุณโทนี่เฮ้ยเป็นไรเพื่อน คุณโทนี่ คุณโทนี่ คุณโทนี่วิ่งไวไปเป้าคุณโทนี่วิ่งไวไปอ่ะเฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีว่ะ ขวาร้ายไปทางขวาครับผม แล้วซ้ายก็จะดี เย้โอ้โหเฮียแดกกูเธออย่างนี้ ไม่มีการบอกทางอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเกมนี้นะเรามาเรามาโอ้ยผมกำลังจะบอกว่าเรามาแบบเปิดมุมมองใหม่นะเราลองมาเล่นแมพ obby บ้างหลังจากที่ไม่ได้มาเล่นนานเมื่อกี้ขวาร้ายใช่ไหมคราวนี้ซ้ายดีเชื่อผม คุณโทนี่ครับไอรอนแมนไล่ผมกัปตันอเมริกาช่วยผมด้วยกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาเอ้ยผมกัปตันอเมริกาผมเดินทางออกไปแล้วอุ้ยโทนี่โทนี่เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วฉันน่ะเป็นติ่ง ดี ซี มีเลือดมือใครวะเนี่ยน่าจะมือคุณโทนี่หรือเปล่าโอเคไปต่อโอ้มีกล่องด้วยแต่เสีย Robux ซื้อนะผมผมรู้โอเคเดินตามท่อเฮ้ยจะฮึบอ่าโดดชิวๆเฮ้ยจะฮึบเสียงเกมไปไม่เสียงเกมเบาไปเปล่าวะให้กดเฮ้ยกดกล่องแล้วมันมีอะไรหรือเปล่าอ๋อเอากล่องไปต่อได้นะเราก็นึกว่าอะไรปึ๊บอ่าเราก็เอาเก้าอี้มาวางปั๊บนี่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วปึ๊บอ่าอี้วางปั๊บปิ้งซ้อนกันสองอันไม่ได้เหรออ่ะงั้นก็อย่างนี้กันแล้วก็อีมาวางเฮ้ยอัจฉริยะเนี่ย คุณโทนี่สตาร์คเราเป็นลูกศิษย์ของคุณโทนี่สตาร์ค โอเคแล้วอยู่ไหนเนี่ยในท่อระบายน้ำสุดกโลกาโซ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวว่าผมเล่นแต่ map ผีนะผมก็เล่น map obby เป็นหนึ่งครับผม แต่เป็นเสือกเป็น map obby แบบน่ากลัวเนี่ยนะ ไม่พ้นแบบผีอยู่ดีโอเคไป เดินต่อไปนะครับผมจริงๆผมมี โปรเจกต์หนึ่งเอาเชือก ต้องไปกดตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันจะล่วงใช่ปะวะ หนึ่งสอง น่าจะล่วงนะ น่าจะไปไม่ถึงนะมันมันจะมีกล่องให้ทำไม เอ้า ถึงเฉย งง อ่ะไปเถอะ ผมมีโปรเจกต์หนึ่งอ่ะเราต่อผมมีโปรเจกต์หนึ่งก็คือผมจะเล่น map Doors แบบไม่ใช้ของแล้วก็ไม่ใช้ประตูอะไม่แอบประตู แล้วก็ไปถึงแค่ด่านห้าสิบก็พอครับ เยี่ยอะไรอีกเนี่ย What the hell วิคุณโทนี่คุณโทนี่ mark ไหนอะ mark two คุณนี่ขวาร้ายครับขวาร้ายซ้ายดีเราไปทางขวาผม ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น นี่ยังไม่เห็นคุณโทนี่เลยแต่เราเดินใกล้ คุณโทนี่เสียงคุณโทนี่ใกล้เข้ามาแล้ว โอ้ยไม่ใช่คุณโทนี่นี่มันคุณอะไรวะเนี่ยอุ้ย mark คีอะไรเนี่ยปักคานไว้ด้วย อุ้ย ตรงแล้วกัน อุ้ยมาแล้วแม่จ๋าอุ้ยทางนี้สุดใช่ด้วย mark อะไรวะเนี่ยคานดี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  ตรงอย่างเดียว เชื่อมั่นไว้อย่างนั้น ผมเชื่อมั่นในทางตรง เฮ้ยมาดิ โจ น่าจะเป็น ไอรอนแมนมาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เยี่ยม อ่ารอดแต่ขึ้นมาได้ดีกว่า อุ้ยมีรอยมือด้วย น่าจะมีคนขอความช่วยเหลือดูสิ Help นะครับผม This here ฉันอยู่ที่นี่เราก็บอกว่าไม่โกหกใช่ไหม no lie หรือว่ามันเขียนว่า lie เฉยเอาเขียนกดโดนอะไรก็ไม่รู้ ห้ามโกหก นะครับอุ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ไว้ขี่ผ่านเราไม่ใช้ อ่า ห้องอะไรวะเนี่ยอุ้ย หุ่นไอรอนแมน เต็มเลย นี่คือหุ่นที่คุณโทนี่สร้างนะครับ ที่มาจะมาปกป้องโลกนะครับ เลยสร้างหุ่นไว้เยอะนะครับเดินลงเร็วๆในดุโท The Gym นะครับผม มาที่ ที่ออกกำลังกายครับ หา หาท่ออ่ะ นี่ไงหา button หาปุ่ม ครับผม กดแล้วไงต่ออุ้ยคุณโทนี่คุณโทนี่ขึ้นมาไม่ได้โอ้ยเฮียไม่ได้ก็เฮียแล้วครับผมมันขึ้นมาได้ทีละขั้นคุณโทนี่ใจเย็นครับ คุณโทนี่สตาร์คไอรอนแมนของเรา ผมต้องหาโอ้ยเฮียอะไรเนี่ยต้องหาอีกปุ่ม คุณโทนี่ โอ้อีกปุ่มนึงนี่คุณโทนี่ขึ้นไม่ได้นี่หว่าคุณโทนี่คุณประดิษฐ์ชุดเกราะอะไรอ่ะคุณทำไมอุ้ยเฮียมาหลายตัวมาเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว ไอ้ไอ้เชี่ยมันขึ้นมาได้ โดนไอรอนแมนกิน ต้องกดปุ่มใหม่ไหม กดแล้วกดแล้วโอเค แม่งมาสองตัวไง ไปดีกว่า หุ่นเหล็ก เอ้ยมันน่าจะน่าจะเป็นเทอร์มิเตอร์มากกว่านะผม เอาลานกันดีกว่า สวัสดีครับ คู เขาอาจจะเย็นนะครับ <laughs> YouTube นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขายของซะหน่อย อุ้ยมันต้องเหยียบเส้นเหลืองเปล่าวะให้มันตัวเราวิ่งเร็ว ชึบหา เจ้า วิ่งเร็วจัด เกิดความผิดพลาดนะครับผม กำลังขาไม่ถึง เพิ่มพลังขาเอื้อ วุ้ย เรากระโดดมุม ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ แบบศพจริงๆกำลังขาไม่ถึงนะครับผมไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายนะ ไปดีกว่า อ่าฟิว กระโดดไปดีกระโดดไปดี โอเคครับผ่านแบบง่ายๆหวังว่าจะไม่เจอหุ่นรบสังหารอีกนะ เทอร์มิเตอร์เฮ้ย คนเหล็กสังหาร ไปครับผม อ่า อ่าจะหักจะหักกูรู้กูรู้ อ่า หักดิหักดิหักดิเออ วิ โอ้โอ้มันวิ่งเร็วอย่างงี้โอ้ยเหี้ย หุ่น หุ่นตัวโคตรใหญ่เลยเราไม่มีโอ้ฟ้าร้องอีก เราไม่มีอะไรมาสู้กับมันเลย มีอุปกรณ์ให้สู้ไหมครับอยู่แถวนี้หรือว่าเราต้องไปอุ้ยมีแล้ว อืมมาดิไอ้หุ่นหุ่นดิมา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 ดิ มาดิมาดิมาดิ โว้ว ปล่อยลำแสงพิฆาตป่ะ หุ่นรบไอรอนแมนนะครับ Mark ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ Mark นั้นอะฮักบัสเตอร์นะครับผม โว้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  calm down man calm down นี่มัน launcher นี่คือปืนจากกัปตันอเมริกาเอามาจัดการแกโดยเฉพาะ ตายซะ รอด ตายซะ ตายดิ นิดเดียว อึดแล้วเหรออึดละมึง อือมันต้าจะตายได้แล้วนะเอื้อไอรอนแมน โอ้เชี่ยชิ้นส่วนกระจาย ยิงรถทิ้ง <laughs> รถบัสครับคุณจะพาผมไปไหนเนี่ย โอ้ยรถคันโคตรใหญ่ ไปดีกว่า ยิงปืน ไปแหละเราหลบหนีจากโทนี่สตาร์กได้แล้ว ก็น่าจะจบแล้วนะแบบสำหรับ obby แบบนี้นะครับ ไปยืนบนหลังคา เรา เราไม่ใช่เราเป็น วี ไอ พี นะครับนั่งที่ธรรมดาไม่ได้นะครับเฮ้ยเจอตัวเราด้วยตัวคนใหญ่ ว้าว มันคุณพี่โรน จากช่อง Nemo นี่ว่า นะครับผม ดูท่าทางแล้วดูเขามีเสน่ห์นะ หน้าตาเขาหล่อเราไม่มีผมก็เท่นะครับผม อ้าว สวัสดีเรนโบว์เฟนได้ข่าวว่าเราเล่นกันนายไปแล้วนะครับผมก็เฮียจะตก ครับก็สำหรับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับแมป Nightmare มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกนะครับผมไม่รู้เดี๋ยวผมบอกในคลิปแล้วกันโอเคก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย